สิ่งปีตรงบาง วัดเต็ม อาประทุมประทันเต็ง เฮกเตรียมพระที่ตรงนี้
ประสาทรามนกมลเนนเตร อาเทโนทา อาสาดปราเนโปรเนนโปรเอ
วันนี้มาเจอกันที่ร้าน สองแปดดีกรีนะครับ ที่ ปราจีนบุรีครับ ตอนนี้ยังทันนะครับ ผม มากันเด้อครับพี่น้องเด้อหัวใจไส้อิ๋วยังถ่าอยู่ครับ
ให้ใส่ดี ไป กับใจสำใจที่ต้องยางตามหาพบคน ได้พบเจ้าแล้วสิรักษาให้ดีก็ยังที่ดูแลทั้งหัวใจแม้เส้นทางไกลมันเป็น มือนี้ที่กอดกันที่ไม่ลาลมสลาย กี่ภพกี่ชาติที่หักในนางหัวใจที่เป็น ไม่เอาไหน ถึงจะสู้กับใคร ได้ ทั้งว่าเจ้าเป็นปีศาจร้ายอ้ายก็ฮัก คือ เก่า